พัสดุมาถึงแล้ว มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไร ไหนลองแกะดูซิ อ๋อ น้ำหมักใบหูกวาง ของมาส่งไวมาก ขวดนี้ 750 มิลลิลิตร ผลิตจากใบหูกวาง 100% เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำให้แรปเตอร์กันเลยดีกว่า โห ไม่ได้เปลี่ยนน้ำหลายวัน ทั้งตะกอนและขี้ปลาเต็มโหลเลย เริ่มจากดูดน้ำออกให้หมด แล้วเอาโหลไปทำความสะอาด เติมน้ำประปาที่ผ่านการพักมาแล้ว 24 ชั่วโมง เติมเกลือสมุทรลงไปช่วยฆ่าเชื้ออ่อนๆ ลดแบคทีเรีย ลดความเครียด มาถึงพระเอกของเรา น้ำหมักใบหูกวางจากมงคลปลากัด ใส่ลงไปให้น้ำเป็นสีชาก็พอ ถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวน้ำจะขุ่น ใส่พืชน้ำลงไปหน่อย ปลาจะได้รู้สึกเหมือนอยู่ในธรรมชาติ และเมื่อใส่ทุกอย่างลงไปครบแล้ว ก็เอาปลากัดของเราลงไปปรับอุณหภูมิกับน้ำใหม่กัน ขั้นตอนนี้จะใช้เวลา 15-20 นาทีก็เพียงพอ เสร็จแล้วก็ปล่อยแรปเตอร์ลงบ้านใหม่กันเลย อย่าลืมกดสั่งไปใช้กันนะครับ น้ำหมักใบหูกวางของมงคลปลากัด ตอนนี้ยอดขาย 30,000 ชิ้นแล้ว และวิดีโอนี้มีโค้ดลดพิเศษ รีบกดสั่งที่ตะกร้าใต้คลิปได้เลย